จัดให้ครับผมออกรถเจ็ดร้อยผ่อนเจ็ดร้อยครับกับ isuzu D-Max X Series สี่ประตูโคตรสุดครับเงื่อนไขนี้ให้เฉพาะเจ็ดคนแรกเท่านั้นที่กดไลค์กดแชร์และคอมเมนต์เข้ามาถ้าคิดไม่ออกคอมเมนต์เลขเจ็ดเข้ามานะครับแล้วติดต่อมาที่เบอร์
ศูนย์เก้าสาม เจ็ดเก้าสอง สองศูนย์หนึ่งหก ไท้สามเหลี่ยมออโต้ครับ
เสียงหล่อนะครับโอเคครับผมนะวันนี้เราก็อยู่กับเจ้าตัว isuzu D-Max X Series นะครับโคตรสวยโคตรสุดครับพี่ป้ายแดงหน้าไงหน้างี้ไหม
หน้าอย่างนี้แหละ
อ่าตอนออกป้ายแดงเปลี่ยนถ่ายน้ำมันเครื่องอยู่ไหน
ศูนย์
แล้วตอนมีปัญหาดูแลอยู่ไหน
อยู่ศูนย์
ของผมก็เช่นกันอ่านะครับออกใหม่เนี่ยเห็นเจ้าที่แจ้งว่าใช้เงินวันสองสามแสนผ่อนเป็นหมื่นใช่ไหมมาหาผมครับเจ็ดร้อย ปีนี้ผ่อนงวดละเจ็ดร้อยถึงปีหน้าปีหน้าผ่อนเท่าไหร่หมื่นกว่าเหมือนกันพี่ สุดยอดนะครับรถผมรับประกันนะบางคนบอกเฮ้ยบ้าไปแล้วทำไมมาสุดขนาดนี้นี่มันรถป้ายแดงนี่ถูกต้องครับผมผมรับประกันนะว่ารถไม่มีชนหนักจมน้ำย้อมแมวพลิกคว่ำไฟไหม้และกลับใหม่ไม่ล้างครับบางคนถามคือไม่ล้างไม่เตรียมเลยเหรอให้ดูเลยครับสภาพซื้อเข้าสวยขนาดนี้ถ้าเสร็จแล้วจะสวยขนาดไหนเอาง่ายๆครับไม่มีอะไรแตกต่างจากป้ายแดงสักนิดเดียวยกเว้นเลขไมล์ที่วิ่งไปแล้วโอเคปะแต่ผมก็ เดี๋ยวแบบเข้าใจไงแบบบางคนบอกอุ้ยเลขไมล์ขึ้นแล้วอ่ะนู่นนี่นั่นก็เลยให้ออกรถแค่เจ็ดร้อยและแถมผ่อนแค่เจ็ดร้อยจัดให้ไงครับอ่ะในเรื่องของด้านหน้านะครับบอดี้หน้าใหม่อยู่แล้วพี่สเกิร์ตรอบคันแบบ X Series จากโรงงานนะครับผมนะพร้อมนี่เป็นไงแต่ก่อนมันจะเป็นแถบแบบสีดำแดงเลยใช่ไหมตัวนี้เป็นแบบใหม่ครับเป็นลายนะลวดลายสวยงามครับผมนะอ่ะในเรื่องของฝั่งด้านนี้กันบ้างครับ คันนี้ครับผมจัดแม็กใหม่ยางใหม่ให้ด้วยเป็นไงอ่ะออกออกใหม่มีแบบนี้ฟรีไหม
ต้องซื้อเพิ่ม
อ่ะแต่ของเรา
ให้ไปเลยแบบนี้เลย
โอ้โหเป็นไงพี่ไม่มีที่ไหนนะครับคันนี้ผมจัดให้แบบใหญ่ๆแบบสะใจลูกค้านะครับแม็กขอบยี่สิบครับผมนะความกว้างนี่สองหกห้านะครับคุณนี่ครับเนี่ยแก้มมันห้าสิบนะพี่นะคือหล่อหล่อเลยครับเกือบเต็มซุ้มอ่ะให้ดูดิเห็นไหมแล้วผมลองเลี้ยวให้เห็นแต่วงนะครับการแต่งของผมครับใส่ใจยิ่งกว่ารถตัวเองพี่นะครับนะนี่ครับกระจกพร้อมไฟเลี้ยวแบบ แอล อี ดี ครับสวยมากครับคันนี้มือจับแบบนี้เลยอันนี้คือรถล็อกอยู่นะเห็นไหมเปิดไม่ได้ครับเพียงแค่เราสัมผัส นี่ครับแล้วก็กดตรงนี้ เนี่ยเปิดได้เลย นะกุญแจอยู่ในกระเป๋าครับกุญแจเป็นแบบรีโมทด้วยไฮโซมากเป็นไง อืม ใหม่อยู่เลยนะครับมาพร้อม sport bar พี่ด้านหลังสวยงามนะครับผมนะเออเป็นไงพี่โคตรสวยในเรื่องของด้านหลังนะบางคนบอกว่ามัน เขาเรียกว่าอะไรอ่ะ เขาเรียกว่ามันแคบใช่ไหมสี่ประตูเดี๋ยวเรามาดูกันว่าแคบไหมมีแอร์หลังมาให้ด้วยครับตัวนี้พี่เฮ้ยเบาะภายในเขาจะเป็นเบาะหนังสีดำริมแดงทั้งคันเลยนะโคตรหล่ออ่ะคันนี้หล่อจริงเป็นไง นี่ครับมีที่วางมีที่ค้ำมือด้วยพี่ นะครับผมนะตัวนี้ก็เป็นแอร์หลังนะอันนี้ไว้ช่วงวางโทรศัพท์ไงพอเรามีโทรศัพท์เราก็วางเข้าไปครับผมนะตัวนี้นะครับคือได้เลยนะอันนี้ไว้ห้อยแก้ว ไว้ห้อยแก้ว สังเกตงงไหมแบบว่าซื้อแก้วน้ำไว้ร้อนอะ
อืม
แม่น้ำแข็งเปล่าแก้วนึงเนี่ยห้อยนะครับผมนะแล้วก็ใส่น้ำใส่ตรงนี้เป็นไง นะเป็นไง นะครับผม สุดยอดอ่ะให้ดูในเรื่องของด้านหน้านะครับเรามาดูกันบ้างเป็นไงรถคันนี้ปียี่สิบยี่สิบเอ็ดครับใหม่โคตรครับพี่อ่ะให้ดูครับ <laughs> ดูดิ นะครับเพิ่งเข้าศูนย์มาเลยนะครับพี่ก็ของเราเข้าศูนย์เช็คทุกคันนะครับไม่งั้นเราไม่กล้าการันตีหรอกครับพี่นะครับนี่ นี่ครับสาขาปากน้ำอะไรเนี่ย นะครับผมอุ้ยไม่หมื่นสองหมื่นนี้ น้อยมากนะครับสวยมากคันนี้อ่ะอย่าเบรกสตาร์ทตามท้องเรื่องครับอันนี้คือ บางคนรู้ทำไมหน้าจอใหม่จังเลยเหมือนไม่มีการใช้งานตอนแรกมันติดฟิล์มครับผมเพิ่งลอกออกเป็นไง นะครับโอ้เป็นไง สวยไหม นี่ให้ดูเลขไมล์พี่ ไมล์เท่าไหร่ครับไมล์สองหมื่นกว่าพี่เอาสิเออนะครับผม โหแอร์เย็นเจี๊ยบนะครับ ได้สวยผมบอกเลยว่าคุ้มแน่นอนคันนี้อ่ะโอเค นะครับเหมือนที่บอกใครสนใจพี่ออกรถเจ็ดร้อยผ่อนเจ็ดร้อยนะครับผ่อนปีหน้าหมื่นกว่าแค่นั้นเองโคตรคุ้มเลยให้เฉพาะเจ็ดคนแรกเท่านั้นที่กดไลค์กดแชร์และคอมเมนต์เข้ามาถ้าคิดไม่ออกคอมเมนต์เลขเจ็ดนะครับและก็โทรมาที่เบอร์
ศูนย์เก้าสาม เจ็ดเก้าสอง สองศูนย์หนึ่งหก ไท้สามเหลี่ยมออโต้ครับ
โอเคครับอย่างนี้ขอบคุณทุกคนมากนะครับเลือกคุณภาพเลือกความค่าเลือกเราครับทีมงานสามเหลี่ยมออโต้สวัสดีครับ